พระอรหันต์อิสระจากความหลุดพ้น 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 เพราะว่าเมื่อหลุดพ้นแล้ว ก็เป็นอิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไม่ต้องคอย มีตัวตนของผู้หลุดพ้น ไม่มีเราหลุดพ้น ไม่มีของเราหลุดพ้น ไม่มีตัวตนเราหลุดพ้น ทุกผู้ทุกคนเนี่ยต้องการความหลุดพ้นความอิสระ แต่เราจะอิสระได้เมื่อ เรา หลุดพ้น แล้วนะครับ แล้วก็อิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราต้องการอิสระโดยที่ยังไม่หลุดพ้น มันก็จะเป็นไปไม่ได้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราอยากหลุดพ้นจากพ่อแม่อยากโตเป็นหนุ่มสาว อยากหลุดพ้นจากครอบครัวไปตั้งครอบครัวเอง อยากหลุดพ้นจากการเรียนการสอน อยากหลุดพ้นจาก การงาน อยากเป็นอิสระจากการงาน อยากเป็นอิสระจากการเงิน อยากเป็นอิสระจากความรัก จากสุขภาพ อยากอิสระจากการเดินทาง อยากอิสระจากการประสบความสำเร็จในชีวิต อยากอิสระในเบื้องต้นของชีวิต ท่ามกลางของชีวิต และที่สุดของชีวิต แต่ของเราจะอิสระไม่ได้เลย ถ้าเรายังไม่หลุดพ้นจากกิเลส จากเครื่องข้องต่างๆ เราอยากได้แต่ว่ามันจะไม่สำเร็จสมหวังสมประสงค์ นะครับ ความอยาก ต้องหลุดพ้นจากความอยากและเป็นอิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่งนะครับ อิสระจากความหลุดพ้นนั้นเกิดจากการที่เรา ไม่มีความกังวลในความหลุดพ้น นะครับ เช่นคนอยาก มีความหลุดพ้นจากกิเลสจากความรัก นะครับ จากคนคนหนึ่งแล้วก็ไปติดข้องอีกคนคนหนึ่ง หลุดพ้นจากที่ที่หนึ่งแล้วไปติดข้องอีกที่ที่หนึ่ง มันหลุดพ้นแต่ว่าไม่อิสระคือยังไปติดอยู่ ถ้าอิสระอย่างแท้จริงคือ ไม่ต้องมีเราผู้หลุดพ้น นะครับ ในทุกเรื่อง นะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน นะครับ เรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางชะตาชีวิตและความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ก็เรียกอิสระ จากความเป็นเรา ของเราหรือตัวตนของเรา อิสระจากความเกิดดับนั่นเอง สำหรับนักปฏิบัติธรรมแล้ว การมีสติก็ทำให้หลุดพ้นได้ แต่เราต้องหลุดพ้นต้องอิสระจากความหลุดพ้น การมีสัมโพชฌงค์กับสติธรรมวิจยะก็หลุดพ้นได้ก็ต้องอิสระจากความหลุดพ้น มีความเพียรนะครับต้องหลุดพ้นจากความอิสระ จากความเพียรอีกทีหนึ่ง มีสติธรรมวิจยะวิริยะ นะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา มันอิสระมันหลุดพ้นได้หมดจากสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าเราต้องอิสระ จากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าทำสติรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วหลุดพ้นแล้วพอแต่ต้องอิสระจากความหลุดพ้นด้วย มี การพิจารณาธรรมนะครับแล้วหลุดพ้น ก็ยังไม่พอก็ต้องอิสระจากความหลุดพ้นมีความเพียรเพื่อที่จะหลุดพ้น ล่วงทุกข์จากความเพียรแล้วก็ต้องหลุดพ้นจากความ อิสระนั้น เกิดปิติความภูมิใจความพอใจแล้วก็ต้องหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วก็ต้องอิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง ปัสสัทธิคือความสงบกายสงบจิตสงบมโนวิญญาณ นะครับหลุดพ้นก็ต้องอิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง สมาธิความตั้งมั่นนะครับ ก็หลุดพ้นได้นะครับหลุดพ้นจากนิวรณ์ต่างๆ ก็ต้องอิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง สมาธินะอุเบกขา นะครับก็ต้องอิสระหลุดพ้นนะครับหลุดพ้นแล้วต้องอิสระจากอุเบกขาอีกทีหนึ่ง ทำไมเราต้องอิสระเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดซ้ำคือมันเกิดดับ สิ่งใดเกิดดับเราต้องอิสระจากการเกิดดับ เขาเรียกว่าอิสระจากความหลุดพ้น เพราะว่าความหลุดพ้นเนี่ยมันเกิดและดับนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องหลุดพ้นจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่งก็เรียกอิสระจากความหลุดพ้น นะ เหมือนเราเกิดวิมุตติก็ต้องเกิดวิมุตติญาณทัศนะนะครับก็ต้องหลุดพ้นจากวิมุตติญาณทัศนะไปก็เรียกอิสระจากวิมุตติญาณทัศนะ อิสระจากความไม่กำเริบแห่งใจ นะครับ เมื่ออิสระนะครับก็เรียกพุทธอิสระธรรมอิสระ สังฆอิสระ อิสระจากการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอิสระจากความจากธรรมทั้งหลาย อิสระจากการเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ นะครับ ต้องอิสระนะครับถ้าเราไม่อิสระเนี่ยมันก็จะปฏิบัติอยู่นั้น นะครับใครควรทำอยู่นั้นแล้วก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่อย่างนั้นนะครับนะคะ ต้องอิสระนะครับเมื่ออิสระแล้วก็คือหมดกิจหมดธุระ อิสระแล้วไม่มีการที่จะ พักผ่อนหรือว่า ไปท่องเที่ยว นะครับคนเราอิสระแล้วก็จะไปพักผ่อนไปเที่ยว ว่างงานอิสระจากงานจากครอบครัวจากคนรักอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อยากทำอยากอยู่คนเดียวอยากเที่ยวอยากกินอยากไปไหนมาไหนคนเดียว มันยังมีคนเดียวอยู่ ยังไม่ อิสระนะครับแค่หลุดพ้นจากการมีหลายคนหลายสิ่งหลายอย่างหลายหน้าที่หลายภาระหลายรับผิดชอบ จริงๆแล้วเราหลุดพ้นจากทุกสิ่งแล้วก็ต้องอิสระคือหมดความเป็นตัวตน สิ้นตัวตน ไม่ดำรงเหลืออยู่ซึ่งความเป็นรูป เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าแม้แต่เป็นความ หลุดพ้น ความดับ ความเย็นความว่าง นะครับก็เรียกอิสระจากความว่าง อิสระจากความดับอิสระจากนิพพาน นะครับ เพราะว่าเราหลุดพ้นจากโลกมาแล้วนะครับก็ต้องหลุดพ้นจากธรรมด้วย นะครับถึงจะอิสระก็เรียกอิสระจากโลกอิสระจากธรรม อิสระจากผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เขาเรียกอิสระจากความเป็นนะครับเป็นพระโสดาสิกขาอรหันต์อิสระจากความเป็นพุทธะอิสระจากความเป็นธรรมะอิสระจากความเป็น สังฆะนะครับเขาเรียกอิสระจากโลกอิสระจากธรรม นะครับ พระอรหันต์ท่านก็จะอิสระนะครับอิสระจากความหลุดพ้นนะครับไม่มีตัวผู้หลุดพ้นไม่มีเราหลุดพ้นไม่มีเราเป็น อะไรไม่มีเราเป็นอย่างไรไม่มีเราได้อะไรไม่มีเราเป็นอะไรไม่มีเราเอาอะไรนะครับเพราะว่า อิสระอย่างแท้จริงนะครับ อิสระจากความหลุดพ้นนะครับ ความเป็นสมมุติเป็นบัญญัติหรือว่าเป็นปรมัตถ์คืออิสระจากนิพพาน นะ อิสระอย่างแท้จริง เพราะถ้ายังมีเรามีของเรามีตัวตนของเรา นะครับมันไม่อิสระมันแค่หลุดพ้น แล้วเราต้องอิสระจากความหลุดพ้นนะครับอิสระจากความหลุดพ้น ไม่ว่าหลุดพ้นจากอะไรก็ต้องอิสระ นะครับไม่ใช่ว่าเราอิสระ จากกิเลสแล้วจากตัณหาแล้ว ไม่ว่าเราหลุดพ้นจากจิตจิตหลุดพ้นกายหลุดพ้นเวทนาหลุดพ้นธรรมหลุดพ้นแล้ว นะครับต้องอิสระจากความหลุดพ้นด้วยนะครับ ทั้งเจโตวิมุตตินะครับอิสระจากเจโตวิมุตติอิสระจากปัญญาวิมุตติอิสระจากศรัทธาวิมุตติอิสระจาก ความเพียรนะครับ วิริยะนะครับต้องอิสระหมดก็อิสระจากธรรมทั้งหลาย นะครับ อิสระจากสังขารทั้งหลาย อิสระจากอนิจจังทุกขังอนัตตา อิสระจากปัญญาคือความเกิดดับ นะครับอิสระอย่างแท้จริง อิสระสมาธิอิสระจากสมาธิความตั้งมั่น อิสระจากสติ สติวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานต้องอิสระ นะอิสระคือหมดความเป็นตัวตน หมดความเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา ก็เรียกหมดผลประโยชน์ และผู้ได้รับผลประโยชน์ก็เลยอิสระจริงๆนะครับถ้ายังมีเราผู้ได้รับผลประโยชน์ เราผู้มีมรรคมีผลมีนิพพานเราผู้เป็นโสดาสิกาอรหันต์ เราผู้หลุดพ้นแล้ว เราผู้สำเร็จมรรคผลเราผู้จบกิจแล้ว เราผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์เราผู้จบพรหมจรรย์เราทำนิพพานให้แจ้งแล้วต้องอิสระจากเราจากความหลุดพ้นเหล่านี้ด้วยนะครับอิสระก็จะไม่มีเรา นะครับ แม้แต่ความว่างก็ต้องอิสระจากความว่างไปอิสระจากความดับคือนิโรธอิสระจากความเป็นนิพพานเป็นสุญญตาเป็นนิโรธ จากความเป็นวิมุตติญาณทัศนะ นะครับอิสระ ต้องอิสระ ทั้งทางกายทางจิตทางใจทางมโนทางวิญญาณ นะครับอิสระหมด นะครับทางธาตุทางขันธ์ทางอายตนะ อิสระหมดนะครับทางโลกทางธรรม นะอิสระ ไม่ใช่ว่าเราออกจากโลกแล้วไปอยู่ทางธรรมน่าจะอิสระนะครับก็ไม่ใช่นะครับต้องอิสระทางธรรมทางโลกทุกทางทุกทิศทุกทางทุกหนทุกแห่งทุกเรื่องราวอิสระอย่างแท้จริงนะครับ พระอรหันต์ นะหลุดพ้นจากความอิสระ นะครับ หลุดพ้นจากความอิสระนะครับ เมื่อเรา อิสระจากความหลุดพ้นได้ ไม่ว่าหลุดพ้นจากอะไรก็ตามต้องอิสระนะครับ อิสระโดยปราศจากความเป็นเราเป็นของเราหรือเป็นตนของเรา หรือว่ามีเรามีของเรามีตัวตนของเรา ทีหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอิสระจากความหลุดพ้น นะครับ ก็คือไม่มีเราผู้ที่ว่าหลุดพ้นนะครับเหมือนเราอิสระจากความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ แล้วก็ไม่มีเราที่จะเป็นผู้หลุดเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือว่าไม่มีเราผู้ไม่เป็นหนี้ ไม่เป็นลูกหนี้ไม่เป็นเจ้าหนี้ นะไม่มีเรา ก็เลยหมดเกลี้ยงนะครับ ก็เลยไม่ต้องกังวลว่าจะมีเจ้าหนี้ลูกหนี้หรือว่ามีเรา เป็นผู้ให้กู้หรือว่าผู้ถูกกู้ผู้ให้ยืมหรือผู้ยืมอีกไม่มีเราเป็นผู้กระทำหรือว่าถูกกระทำอีกก็เลยอิสระจากผู้กระทำและผู้ถูกกระทำนะอิสระไม่มี แง่บวกแง่ลบ นะครับไม่มี ใน บวกหรือลบนะครับหมดความเป็นบวกเป็นลบก็เรียกอิสระ นะครับอิสระจากบุญจากบาปจากกุศลอกุศลจากความเป็นกลางกลาง นะครับอิสระ ไม่ใช่ว่าหลุดพ้นมาเป็นกลางแล้วก็จะจบแต่ต้องหลุดพ้นจากความเป็นกลาง นะครับอิสระจากความเป็นกลาง อิสระจากสุดโต่ง อิสระจากสายกลางอิสระจาก การทรมานตนลำบากหรือว่าสุดโต่งไปทางทรมานตนหรือว่าทางกามหรือว่าทางสายกลางต้องอิสระหมดนะครับอิสระทุกทาง ไม่ว่าทางไหนนะครับก็เรียกว่าอิสระจากมรรคนะครับ ไม่ว่าทางซ้ายทางขวาหรือว่าทางสายกลางนะครับก็ อิสระจากความหลุดพ้นอิสระจากความถูกผิดดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศล นะครับอิสระทุกแง่ทุกมุม อิสระจากความเป็นหญิงเป็นชาย นะครับ อิสระจากความเป็นพระเป็นโยมอิสระจากความเป็นอะไรกับอะไรอย่างนี้ครับ ก็เรียกอิสระจากความหลุดพ้นอิสระจากสมมุติ แล้วก็อิสระจากความเป็นวิมุตตินะครับทั้งสมมุติและวิมุตติแต่ถ้ายังอิสระจากสมมุติหลุดพ้นจากสมมุติมาติดวิมุตติอีกก็ไม่ได้นะครับต้องอิสระจากสมมุติ และก็วิมุตติอิสระจากสังขารและวิสังขาร อิสระจากธาตุและอธาตุจากธรรมและอธรรม นะครับอิสระ ปราศจากความเป็นแสงสีเสียงความเป็นรูปเป็นนามความเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะอิสระนะครับ อิสระจาก ทุกสิ่ง จากสรรพสิ่งนะครับอิสระจากสรรพสิ่ง นะครับอิสระอย่างแท้จริงก็เรียกว่า อิสระทุกทิศทุกทางไม่ใช่เฉพาะทางกายทางวาจาหรือทางใจนะครับ แต่ว่าทางกรรมทางกิเลสทางวิบากอิสระหมดทุกทางนะครับเขาเรียกว่าหลุดพ้นอิสระจากความหลุดพ้น นะครับ อิสระจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าหลุดพ้นจากความหลุดพ้น นะครับอิสระจากความหลุดพ้นนะครับ พระอรหันต์นั้นจะอิสระจากความหลุดพ้นนะครับอิสระจากความหลุดพ้น นะครับ นี้เมื่ออิสระจากความหลุดพ้นแล้วมันก็ไม่ต้องมีกิริยา นะครับอิสระจากความเป็นกิริยาหรืออกิริยา ไม่ใช่ว่าเราเป็นพระอรหันต์แล้วเราจะเป็นแค่อกิริยาแล้วก็ยังแค่นั้นไม่ใช่ หลุดพ้นจากความเป็นกิริยาและอกิริยา นะครับทั้งทางกายทางจิตก็เรียกว่าอิสระจากกิริยา หรือว่าอกิริยา นะอิสระ ที่สุดของโลกที่สุดของธรรมก็อิสระทั้งโลกทั้งธรรม นะครับ เขาเรียกว่าอิสระจากความหลุดพ้นจากกิริยาและอกิริยา นะครับในความเป็นพระอรหันต์ อิสระจากความเป็นปุถุชน หลุดพ้นจากความเป็นปุถุชน หลุดพ้นจากความเป็นพระอรหันต์ก็เรียกว่าอิสระจากความหลุดพ้น นะครับอิสระ จากความหลุดพ้น นะครับอย่าลืม อิสระจากความหลุดพ้น หลุดพ้นจากความหลุดพ้นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ อิสระจากความหลุดพ้นด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ อิสระจากความหลุดพ้น ดีๆนะครับ